โอ้ ปลูก ได้กินแล้วมะพร้าว <laughs> ฮ่าฮ่า ได้มะพร้าวกินแล้ว
ของดีหายหมดแล้ว
เหลือมะพร้าวก็ยังดี นี่ปลูกมาห้าปีแล้ว ต้นกล้วยหายเดี๋ยวต้นมะพร้าว เกิด แจ๋วเลยแล้วปูเสือ นี่มะขามก็ได้กินแล้วมันลูกพันธุ์อะไรผม ผมเห็นฝักมันใหญ่ผมก็เลยเอามาแต่มันเป็นมะขามเปรี้ยวนะ
โอ้ฝักเป็นใหญ่แค่วะ เอออะไร
นะดูดูล่างเลยเหมือนมะขามไอ้พวกเขาเอาไปทำไอ้เนี่ย
แช่อิ่มนะ
เออ
เออใช่แหละ
นั่นน่ะโอ้โหฝักใหญ่จริงอ่ะ
นี่ฝักเบิ่มเลย
อันนี้เลือกปลูกไว้คุมคุมหญ้าด้วย ทีนี้มันรอดตายแล้วน้ำมัน
แต่ก่อนมันต้นแต่ก่อนมันต้นเตี้ยๆเองเนาะ
พัดไม่ได้แล้ว อืม
นี่มะม่วง ม่วงนี่ก็เป็นลูกเลยนะพอพ่อม่วงตอนมาเนี่ย
เออเออเออยังยังหลงอยู่เลย
เหลือเหลือต้นอะไรนะต้นไอ้เชอรี่ ไอ้สัก ถ้าเราไม่มีดอกแล้วเนาะ
โอ้มีหมายซื้อมาจากไหนไม่รู้สามมันอยู่ในตู้เย็นนั่นน่ะ หมายมา
นี่เชอรี่ เหลืออยู่ ขนาดเสาน้ำท่วมเนาะพัดเสามานี่ แต่เขายังอยู่ รั้วไปหมดแล้วครับรั้ว ยัง พอมีอยู่ ไม่มีต้นไม้อยู่ไม่งั้นไปหมดแหละ ถ้าไม่มีต้นหญ้าอยู่ น้ำมันท่วม เขื่อนมันแตก ไม่มี มีแต่ใบแล้วครับสะเดา อันนี้ต้นอะไรก็ไม่รู้ลืม ลืมแล้ว ที่กินยอดได้ใช่ไหม
มันมามารับไปเที่ยวเนี่ย ไปคลินิกลำนาย
จำชื่อไม่ได้ จำไม่ได้ว่าต้นอะไรเอามาปลูกนี่
ไปแล้วหายมาพักนึงแล้วมามากินเหล้า มากินเหล้าบอกมันง่วง แต่เราก็ไม่ได้พูดกัน
มีตื้นน้ำน่าจะอยู่แถวนี้